จากกรณีที่มีผู้โพสต์ Facebook รายหนึ่งนะครับ โพสต์ภาพเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน เป็นป้ายภาพราคาสินค้า พร้อมกับข้อความบรรยายในภาพนะครับ ว่าวันเสาร์เธอนั้นนะไปช้อปปิ้งกับลูกชาย
อืม ค่ะ
แล้วก็เห็นเอ่อหมอนเป็นโดนัทสีฟ้าเออน่ารักดี
หมอนรูปโดนัทเนาะ
ครับ
หมอนรูปโดนัทก็ไปซื้อมาเพราะว่าลดราคาป้ายสีแดงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าลดราคาเหลือ สามร้อยแปดสิบ บาท พอกลับมาที่บ้านจะเอาป้ายราคาสินค้าออก เอ๊ะสงสัย มันสามร้อยแปดสิบ
<chuckles>
บาท ราคาเดิมมันเท่าไหร่นะ ผมก็เป็นนะ
ค่ะ
ครับ
ผมก็เคยอยากรู้ว่าราคาเดิมมันเท่าไหร่
อยากรู้นะลดกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
แต่พอแกะราคาใหม่ออกนะครับ พบว่าราคาเดิม สามร้อยห้าสิบ บาท อ้าว
ช็อก price จริงๆเลย
ช็อกไปจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ทำไมราคามันแพงขึ้นล่ะ อะไรคือสินค้าป้ายแดง
อืม
อืม แต่ก็ไม่เป็นไร
ครับ
อาจจะติดราคาผิดก็ได้
ค่ะ
พอวันอาทิตย์อีกวันหนึ่ง เธอก็กลับไปที่ห้างเดิม
ค่ะ
ก็เลยจะไปซื้อโดนัทสีชมพูมาอีกอันหนึ่ง อันแรกเป็นโดนัทสีฟ้า
อืม เป็นหมอนโดนัทสีฟ้าจะไปซื้อหมอนโดนัทสีชมพู
เป็นหมอนโดนัทสีฟ้า
แล้วดูซิว่าราคาเท่าไหร่
จะไปซื้อหมอนโดนัทสีชมพูจะได้เข้าคู่กัน
ครับ
ก็ไปเจอราคาแต่อ่าคราวนี้สบายใจ เพราะว่าพนักงานบอกว่าราคาเดิมคือ
อืม
เจ็ดร้อยบาท
อา
นะแต่ลดราคาเป็น สามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแต่ซื้อมามาแกะออกราคามันก็ยังเป็น
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิม
<laughs>
มันไม่ใช่ เจ็ดร้อย อย่างที่พนักงานบอก
ครับ
เออ
เออ ก็เลยร้องเรียนไป
ค่ะ
คราวนี้ก็เลย inbox ไปถามที่ห้างนี้เลย ว่าทำไมทำการตลาดแบบนี้ มันไม่โอเคนะคะ มันเสียความรู้สึกนะ
ค่ะ
อ่าทางผู้ขายติดป้ายมาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท ทำไมเอาราคามาปิดทับเองเนี่ยอันแรกฉันซื้อ
อืม
สามร้อยแปดสิบ อันนี้ก็ติด
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ แล้วก็มาทับ สามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม
<chuckles>
มันคือยังไง ทำไมต้องมีสินค้าป้ายแดงด้วยนะครับ เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่รับสายเนี่ยก็เลยบอกว่ายอมรับผิดว่าอ่ะแล้วก็หักคะแนนพนักงานด้วยนะยี่สิบคะแนน
ค่ะ อืม ค่ะ
คือก็เพิ่งรู้ว่าเขามีคะแนนให้พนักงาน
มี
ครับ
ด้วย
คะแนน
ยี่สิบ คะแนนแล้วก็วางสายไป
ค่ะ
อ้าว เธอก็ยังงงๆอยู่ว่าอ้าวแค่นี้เหรอความรับผิดชอบของห้าง มีแค่นี้เองเหรอ
เออ
คือยังไม่แล้วใจ
ค่ะ
นะครับเขาบอกแค่นั้น แล้วก็บอกอีกว่าอ่ะโอเคงั้นถ้า สามร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยมาเอาเงินคืนไหมสามสิบ
อา
บาท
ครับ
จะให้เกินที่ซื้อเกินไปใบแรกเนี่ยนะโดนัทสีฟ้าเนี่ยที่เกินไป
ค่ะ
สามสิบ บาทจะให้คืน
ค่ะ
เธอก็บอกว่าโอ้โหฉันต้องถ่อไปที่ห้างนี้เพื่อรับเงินคืน สามสิบ บาทเลยเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่อง
เดี๋ยวนะคะ
คือประเด็นของเงินเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ประเด็น
ครับ
ค่ะ
ประเด็นคือเธอเสียความรู้สึกที่ราคามันไม่เป็นตามที่
อืม
อา
พูดตามที่โฆษณาเอาไว้นะครับแต่ล่าสุดเขาก็
ค่ะ
เขาก็คงรู้นะ <laughs> ว่าไม่แล้วใจ
เรื่องมันดังแล้วไง
อ๋อ
เออเรื่องมันดังแล้วมันไม่แล้วใจ
คือมันดังแล้วไง
หัวหน้าใหญ่เลยก็เลยโทรมาบอกว่าเออขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คราวนี้ไม่คืนเงิน
ครับ
สามสิบ บาทแล้ว
อืม
คืนของให้ทั้งหมดเลยคืนเงินให้เต็มจำนวนเลย
ครับ
ว่าง่ายๆ คือจะยกของนี้ให้ คือหมอนโดนัทสีฟ้าและหมอนโดนัทสีชมพูคุณเอาไปเลย
แล้วก็เอาเงินให้เลย
และเราจะคืนเงินด้วยเจ็ดร้อย
อ่าคืนเงินเลย
บาทไม่ใช่สี่
อ่าแล้วก็
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบกับสามร้อยห้าสิบก็เจ็ดร้อยสามสิบ
ค่ะ
บาทนะฮะจะคืนเงินให้เต็มจำนวนแล้วก็จะแก้ไขปัญหานี้จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ยอมที่จะแก้ไขปัญหามากกว่าครั้งก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อเจ้าของเงินเนี่ยก็เลยไม่ติดใจอะไร
ครับ